ผมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย มันจะทำอะไร เฮ้ย ของขึ้นเหรอ เฮ้ยท่านผู้ชมดูดิ ได้ยินเสียงเหมือนเสียงตัวอะไรไม่รู้อยู่ตรงทันนู้นนะ ดูดิ แล้วมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ดังมาจากด้านนู้นนะ สวัสดีนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในรายการ ICE สำรวจป่านะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยขึ้นเขาอีกครั้งนะ ก็จะไปหาสองแม่ลูกนะ เมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ออกเดินหาแต่ไม่เจอนะแต่ดันไปเจอของแบบเหมือนของเซ่นไหว้อะไรสักอย่างนึงนะแล้วมีตุ๊กตาลักษณะแปลกๆนะ คือแบบผมสงสัยมากนะมันมันคืออะไรนะแต่ด้วยความที่แบบว่ามันเริ่มมืดมากแล้วผมก็เลยตัดสินใจที่จะ ลงจากเขาแล้วก็กลับบ้านก่อนนะ วันนี้เนี่ยก็ได้โอกาสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะโอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็พร้อมแล้วเดี๋ยวก็จะไปลุยกันเลยนะโอเค ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลย ก็เริ่มเข้ามาป่าแล้วนะท่านผู้ชมนะ เราไม่ได้มาเดี๋ยวเราต้องไปอีกทางหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ มีกอไผ่ ตายอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เอ้ย ดูครับไผ่นี่มันมีมันเหมือนมี มีเป็นเม็ดนะ เหมือนกับข้าวเลยนะท่านผู้ชมนะดูดิ เหมือนแบบว่าเหมือนมันปรับตัวเองเหมือนมันจะเอาตัวรอดอะแบบว่า เหมือนเป็นเม็ดมันเลยอะเหมือนเป็นอะไรนะ มันพยายามที่จะขยายพันธุ์ต่อหรือเปล่าก็ไม่ไม่แน่ใจนะ แต่ไม่ผมก็ไม่เคยเห็นนะแบบนี้ เหมือนข้าวเลยนะท่านผู้ชมนะขึ้นเรียงเป็นเม็ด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 เลยนะ ไผ่เนี่ยนะใกล้ตายนะ ดูดิมันขึ้นทั้งต้นเลยนะ แล้วเป็นเฉพาะไอ้ต้นที่ใกล้ตายนะไม่รู้ว่ามันแบบเหมือนมันพยายามเอาตัวรอดหรือเปล่านะ เนี่ย ขึ้นเป็นเม็ดเม็ดเป็นนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยมันคือต้นไผ่นะท่านผู้ชมนะเนี่ยนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะ ต้นไม้ต้นใหญ่ โอ้ย ทางลื่นนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมนั่นมันคืออะไรอะ เหมือนกระเป๋าเป้เลยนะท่านผู้ชมนะ กระเป๋าของน่าจะเป็นของคนเดินป่าหรือเปล่านะ มันน่าจะขาดแล้วเขาก็ทิ้งเอาไว้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเก็บออกจากป่าด้วยดีกว่านะ เพราะมันแบบมันน่าจะย่อยสลายยากอยู่นะ เดี๋ยวก็จะเก็บติดมือ กลับไปด้วยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมลองหาจุดที่ว่า จำได้ง่ายนะ เดี๋ยวเอากระเป๋าเนี่ยวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วตอนกลับมาเนี่ยผมจะได้ เดินกลับมาเอานะ เป็นต้นไม้ต้นนี้เลยกันแล้วกันนะ จะมีต้นไม้แห้งเนี่ย พาดไว้อยู่นะ เป็นท่อนไม้แห้งเลยนะ ก็มีกอไผ่เนี่ยสองกออยู่ด้านข้างนะ ก็น่าจำได้ง่ายอยู่นะ ก็เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะ ไปเราเดินกันต่อเลยดีกว่า เพราะผมถือไปด้วยนะมันก็อาจจะแบบ อาจจะเป็นภาระได้นะ เพื่อไม่ให้ยากเนี่ยผมก็ตัดสินใจที่จะเอามันวางไว้ก่อนนะแล้วค่อยกลับมาเก็บที่หลังใน ช่วงเวลาที่ผมเนี่ยกลับนะ เฮ้ย ผู้ชมดูดิ นี่มันรอย รอยมีดแบบเนี้ยท่านผู้ชม หรือว่าเป็นรอยเลื่อยผมว่าน่าจะเป็นรอยเลื่อยนะ เนี่ยนะ ดูดิ รอยเก่ามากนะ ผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียงนะเสียงมันมีคนลักษณะแบบว่า เหมือนมีอะไรเหยียบกิ่งไม้นะ แบบนี้นะ ไม่แค่นะผมได้ยินเสียงนะหรือว่า หูผมแว่วไปนะ แต่ดังมาจากบริเวณด้านนู้นเลยนะ ต้องระวังตัวนิดนึงนะเข้าป่ามาคนเดียวด้วยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมขอรอฟังเสียงสักพักหนึ่งนะว่า ถ้าผมไม่ได้ยินเนี่ย ถ้าผมไม่ได้ยินเสียงอีกเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าหูผมสาดไปเองนะ ไม่ได้เสียงอะไรเลยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อเลยดีกว่า นี่มันคือรอยอะไรนะ รอยยังดูใหม่ๆอยู่เลย มันรอยคนเดินหรือ เป็นรอยสัตว์ผมก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมนะ เราเดินมาเนี่ยค่อนข้างลึกมากแล้วนะท่านผู้ชม เราเดินไป ใครวะ เฮ้ยท่านผู้ชมมันเจอใครก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวเดินเดินย่องเนี่ย ท่านผู้ชมใครก็ไม่รู้นะ ดูดิเฮ้ยมันมีเหมือนมัน มันทำอะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ เหมือนจุดจุดอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ ดูดิ จุดอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนั่นน่ะ เหมือนมันเนี่ยจุดธูปจุดเทียนเลยนะ มันจะเอาอะไรออกมาจากกระเป๋า เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม หุ่น เหมือนไอ้หุ่นที่ผมเจอเมื่อวานเลยท่านผู้ชม เฮ้ยดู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  เหมือนมันลงของหรือลงอะไรสักอย่างนะ เฮ้ยดูมันเอาล้น เอาล้นเทียนใหญ่เลยนะ ดูดิ เฮ้ย มีเด็กวิ่งไปด้วยท่านผู้ชม วิ่งไปทางโน้นนะ ดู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 มันจะทำอะไร เฮ้ย ของขึ้นเหรอ เฮ้ยท่านผู้ชมดูดิ ได้ยินเสียงเหมือนเสียงตัวอะไรไม่รู้อยู่ตรงทางโน้นนะ ดูอะไร หรือมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ดังมาจากด้านนู้นนะ เหมือนมีตัวอะไรอยู่ตรงนู้นนะเหมือนเด็กคนเมื่อกี้ที่วิ่งไปเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นนะ ไอ้นี่มันเหมือนทำอะไรสักอย่างไง เราต้อง ระวังหน่อยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันหัน ทำอะไรนะ
มึงเป็นใคร
ทำอะไร ทำอะไรอยู่นั่นน่ะอะไรอยู่ในมืออะ
วงเป็นใคร
เป็นคนที่นี่แหละ
มึงออกไป
มึงอะเป็นใครมาทำอะไรตรงนี้
มาทำพิธี
พิธีอะไรวะ
ไม่ต้องยุ่ง
อย่าเข้ามานะเว้ย
เชื่อกูบอกให้มึงไป
เฮ้ย
บอกให้มึงไป
ทำอะไรวะ นี่มัน ตามผมมาใหญ่แล้วนะ เฮ้ย
ออกไปดิกูไป
อะไรล่ะ เอามานะเว้ย เฮ้ยเนี่ยมันพี่
อย่าให้
พอออกมาทางถนนแล้วนะ
เข้าป่าไหมแถวนี้นะ อย่ากูเห็นมึงเข้าป่าไอ้นี่แถวนี้อีกนะ เจอกู
มันขู่ผมนะท่านผู้ชมนะ บอกอย่าให้ มันได้เจอผมอีกนะในป่าแถบนี้นะ เดินไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ
ไปไป
เฮ้ย ว่าผมลงจากเขาดีกว่านะ
ไปไป
ดูมันข้างใหญ่เลยนะท่านผู้ชมนะ ผมได้ไปไปเจอพิธีมันนะเฮ้ย ผมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ผมลงจากเขาก่อนดีกว่านะเดี๋ยวปาก้อนหินโดนผมนะ ไปเจอกันอีกทีเนี่ยตอนผมอยู่ตีนเขานะท่านผู้ชมนะ นี่นะครับผมเนี่ยได้เดินลงมาจากจนถึงตีนเขาแล้วนะท่านผู้ชมนะเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ได้ไปเจอกับชายปริศนานะแล้วก็มันมีลักษณะเหมือนมันถืออะไรสักอย่างนะเหมือนตุ๊กตาที่ผมเจอในป่าเมื่อเมื่อวานเลยนะท่านผู้ชมนะ คือเหมือนเนี่ยมันกำลังเล่นของของหรือเล่นอะไรไม่รู้นะพอมันเจอผมเนี่ย มันก็รีบ วิ่งไล่ผมนะแล้วก็แบบพยายามจะไล่ผมให้กลับลงจากเขานะท่านผู้ชมนะ ผมก็เลยตัดสินใจเนี่ยที่จะเดินกลับเลยนะท่านผู้ชมนะพอแบบมันปาก้อนหินใส่ผมเนี่ยไม่หยุดเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะเดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะ ก่อนอื่นนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับโอเคครับอย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปของผมเลยนะครับโอเคครับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ